คุณผู้ชมคะแบบนี้บิวทำได้วันนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่แถวแถวย่านพระราม 5 นี่มาตามหาต้องบอกว่าเป็นร้านดังที่เขาแชร์กันในโซเชียลนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านกล้วยทอดแต่เดี๋ยวคุยกับแม่ติ่งก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะแม่ติ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่ก็คือเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริง
ค่ะคือขนมของเราอ่ะจะอร่อยกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน แล้วก็ขายในราคาที่ย่อมเยาค่ะ จะมีกล้วยเผือกมัน แล้วก็ไข่นกกระทาพวกนี้ค่ะ
ไข่นกกระทาก็คือที่เป็นลูกกลมๆด้วยใช่ไหมแม่
ค่ะ คุณภาพแล้วก็ราคา
สำคัญเลย
สำคัญมากเลยใช่ค่ะ เราต้องขายของดีในราคาที่ย่อมเยาถูกค่ะ
เนี่ยด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางร้านของแม่ติ่งเองได้รับรางวัลมิชลินใช่ไหมแม่3 ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันแครอท
อะไรอ่ะอ๋อนี่คือมัน
มันแครอทเนื้อจะหวานมากเลยค่ะ เป็นมันสายพันธุ์ใหม่ สมัยก่อนเราก็จะทอดเป็นมันเทศมันก็จะจืด แต่สมัยใหม่เนี่ยมันตัวเนี้ยเนื้อมันหวานหวานกว่ากล้วยอีก
แล้วเวลาเราก่อนที่จะทอดเราต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นแบบนี้เท่าๆกันทุกอัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เทคนิคของการเลือกกล้วยมันต้องมีไหมแม่
มีค่ะ เราก็เอากล้วยที่มันแก่จัด ถ้ามันไม่แก่จัดมันก็จะฝาดข้างใน อันนี้แก่จัดจะเนื้อหวานอร่อย
อ๋อนี่
อันนี้กำลังดีเลย อย่างนี้กำลังดีเลยนี่
อ่า
เนี่ย กล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ไหนก็ได้ แต่ขอให้แก่จัดลูกใหญ่หน่อยให้ได้สัก3ชิ้น
อ่า
เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ชอบชิ้นกลางชิ้นข้าง
อ๋อเพราะถ้ามันสุกไปมันอมน้ำมันแม่หนูเคยกิน
ใช่มันงอม
แล้วเนื้อกินเข้าไปไม่อร่อย
เนี่ยอย่างนี้ก็กำลังดีเลยเนี่ยสวย
อันนี้คือสวยเลย
เนี่ยค่ะ ก็จะมาหั่น จะมีแผนกหั่นฝานไว้รอ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้เขาทอด
ในกล้วยหนึ่งลูกอ่ะหั่นออกมามันจะแบ่งออกเป็น3ชิ้นเหรอแม่
ใช่ ใช่ค่ะ
มีชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่าง
ค่ะ ถ้าหนุ่มสาวๆก็จะชอบชิ้นกลาง จะหนึกๆ ถ้าได้กล้วยมาเราก็จะมาตรงนี้ทอด
กี่กระทะเนี่ย1 2 3 4 5 6 เลย
ปกติทอด 9พอดีว่าฝนตกเมื่อตะกี้ก็เลยยุบมาเหลือ6การทอดของเราก็คือเราก็จะมีแป้งสูตรผสมของเราเอง
ค่ะ
แล้วเราก็จะพิถีพิถันในการทอดก็คือ แตะแป้งทีละชิ้นทีละชิ้น แต่สมัยใหม่ต้องทำให้มันแบบสวยที่สุด ขนมต้อง อร่อยด้วย สวยด้วย
คือมันต้องอร่อยไม่พอหน้าตามันต้องดีด้วย
ใช่
อ๋อใส่งา
<coughs> จ้ะมันจะสวยค่ะ แล้วพอทานแล้วมันก็จะหอม
มีแป้ง
ปกติเราจะขายเผือกด้วยนะคะ แต่ณตอนนี้สู้ไม่ไหว แพงมากกล้วยก็แพงปีนี้แตะ80 90แพงมาก
มันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมด้วยไหมแม่
มันเกี่ยวกับภัยแล้งปีนี้แล้งที่สุดแล้งมากเลยปีนี้40กว่าองศาแล้วก็หักครึ่งต้นแล้วพอฝนลงมานี่ก็คิดว่าจะดีก็โดนพายุเราก็ขายกล้วยมันแล้วก็ไข่นกกระทาไปก่อน
มันถึงได้ราคาแพง อ๋อแบบนี้นี่เองโอ้โหกล้วยชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม
<laughs>
เต็มครับในชั้นกลางใช่ไหมแม่ใช่ไหมชิ้นกลาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แล้วก็อ๋อ
พิถีพิถันหย่อนทีละชิ้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ